สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nui san in Tokyo นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้หนุ่ยก็จะปั่นจักรยานจากบริเวณ Midorigaoka ที่บ้านหนุ่ยอยู่ตรงนั้นนะครับ ไปยังบริเวณสถานี Kuhonbutsu ที่ย่านโอกุซาวะนะครับเซตากายะซิตี้ที่เมืองโตเกียวนี่แหละนะครับ ซึ่งใช้เวลาในการขี่จักรยานไปก็ไม่นานมากนะครับ ประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก็เส้นทางการขี่จักรยานของหนุ่ยก็จะประมาณนี้ แล้วก็หนุ่ยก็จะบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ ว่าในระหว่างทางขี่จักรยานนั้นสภาพบ้านเมืองในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งในช่วงที่หนุ่ยเดินทางไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงวันหยุด Golden Week นะครับ ต้นเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นช่วงที่ทางโตเกียวประเทศญี่ปุ่นยังอยู่ในสถานการณ์ภาวะฉุกเฉินนะครับ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่แพร่กระจายอยู่ในปัจจุบันนะครับ คราวนี้จากที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นย่านถนนย่าน Midorigaoka มุ่งหน้าไปทางจิยุกาโอกะนะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะเคยเห็นในคลิปวิดีโอของหนุ่ย ซึ่งเป็นเส้นทางที่หนุ่ยขี่มาบริเวณนี้ประจำอยู่แล้วในการที่จะไปห้างต่างๆนะครับ อย่างซูเปอร์ด้านซ้ายมือนะครับ ก็บุนคาโดนะครับ ก็จะมีสินค้าต่างๆมากมาย แต่ตอนนี้เราก็ผ่านไปก่อนนะครับ ตรงนี้ ก็ถ้าหากว่าเลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณสวนเส้นทางด้านหลัง ก็สามารถที่จะขี่ขนานกันไปกับ บริเวณถนนเส้นหลักได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงบริเวณสวนตรงนี้ ก็ขี่ไปนี่ ถ้าหากว่าเป็นช่วงหน้าซากุระแน่นอนว่ามีอยู่ตลอดเส้นทางนะครับ แล้วก็ช่วงที่มีดอกไม้อะไรต่างๆ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ สามารถที่จะมาถ่ายรูป เก็บบรรยากาศกันได้นะครับ ถ้าหากว่าใคร ได้มีโอกาสมาเที่ยวหรือว่ามาอาศัยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ สำหรับในช่วงนี้ก็เป็น ช่วงที่อากาศไม่ถึงกับร้อนแล้วก็ไม่ไม่ได้หนาวนะครับ แดดออกประมาณนี้กับอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ กว่าองศานี่กำลังพอดีนะครับสำหรับสภาพอากาศในประเทศญี่ปุ่นเนาะ อันนี้หนุ่ยก็ขี่จักรยานนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นบริเวณของ ทางรถไฟนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้รถไฟกำลังจะมานะครับ หนุ่ยก็เลยขอเลี่ยงไปถนนใหญ่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้หนุ่ยขี่ออกมาที่ถนนใหญ่ก็จะได้เห็นว่าแบบคนเขาออกมากันเยอะขนาดไหนในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับ นี่ครับ จากที่เห็นนะข้างหน้าด้านขวามือเป็น ห้างนะครับ ลับบิก็จะขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีจักรยานจอดอยู่เยอะอยู่นะ จากที่หนุ่ยสังเกต ตรงนี้นะครับ บริเวณ สองข้างทางก็จะเห็นผู้คนนะครับออกมาเดินข้างนอกกัน ก็แน่นอนว่าถ้ามุ่งหน้าไปจิยุกาโอกะก็จะมีแหล่งช้อปปิ้งต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพวกร้านอาหารหรือว่าร้านที่เป็นขายของช้อปปิ้งอะไรต่างๆโดยทั่วไปร้านแฟชั่นอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ พวกยูนิโคลร้านดังๆนะครับ ขี่ไปบริเวณตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายมือจะมี เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็มีซูเปอร์ต่างๆนะครับ ถ้าตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นมีแคนดูร้านร้อยเยนก็มีนะครับ ตรงนี้เป็นเข้าสู่เขตบริเวณจิยุกาโอกะแล้วนะครับ อันนี้หนุ่ยก็กำลังจะขี่ออกไปโซนด้านหลังนะครับ ที่ไม่ใช่บริเวณตรงถนนใหญ่เนาะ เพราะว่าหนุ่ยคุ้นชินกับเส้นทางตรงนั้นมากกว่าในการเดินทางไปบริเวณ Kuhonbutsu นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ารถเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ในช่วงบริเวณช่วงตอนกลางวันตอนนี้ วิธีการขี่เราก็ขี่ชิดซ้ายนะครับ แต่ว่าก็ต้องให้พื้นที่สำหรับคนที่เขาเดินโดยทั่วไป ก็จะเห็นสัญลักษณ์ของจักรยานนะครับ เราก็พยายามขี่ตามที่เขากำหนดนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวหนุ่ยก็จะออกเลี้ยวขวานะครับ เข้าซอยตรงนี้ หลังจากเลี้ยวขวาเข้ามา ตรงนี้เราก็จะได้เห็นผู้คนอีกจำนวนมากนะครับ จำนวนมากเลยจริงๆ หลายๆท่านก็ออกมานั่งเล่นนะครับ อยู่บริเวณพื้นที่สาธารณะตรงนี้ ถึงแม้ว่าในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ก็จะมีหลายเก้าอี้หลายตัวนะครับ ที่ถูกเห็นว่าไม่ให้นั่งอะไรเงี้ยห้ามนั่ง ก็เป็นการมาตรการที่เขาพยายามที่จะสร้างระยะห่างทางสังคมนะครับ หรือว่า social distancing แต่อย่างไรก็ดีในความคิดเห็นของหนุ่ยมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยมากมายขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าดูจากสภาพจำนวนคนแล้วก็มีความแออัดอยู่พอสมควรนะครับ นี่ขนาดหนุ่ยขี่จักรยานหนุ่ยยังต้องแบบค่อยๆซอกแซกไปเรื่อยๆนะครับ อันที่จริงก็อยากเข้าเลนซ้ายทางนู้น <laughs> แต่ว่าก็ยังหาจังหวะอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ขี่ไปเรื่อยๆ หลายท่านก็จะเห็นสองข้างทางบรรยากาศแบบว่าเป็นที่ช้อปปิ้งนะครับ เชิงแฟชั่นอะไรต่างๆมากมาย ขี่ตรงไปด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นเห็นรถไฟจอดอยู่ด้านบนนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีจิยุกาโอกะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่จะต่อเส้นทางรถไฟอะไรต่างๆนะครับ สถานีจิยุกาโอกะเป็นสถานีที่ใหญ่ แล้วก็มีเชื่อมโยงไปกับหลายสถานที่สำคัญสำคัญนะครับ หลายสถานีหลักๆสำคัญมากมาย ถ้าหากว่าบ้านใครอยู่ในบริเวณนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ ในการเดินทาง ไม่ว่าจะไปชิบูย่าชินจูกุนะครับ ก็สามารถที่จะเริ่มจากตรงนี้ได้นะครับ เย่ ตอนนี้หนุ่ยได้ออกเลนซ้ายแล้วนะครับ <laughs> ก็ขี่ไปเรื่อยๆ แต่ก็แน่นอนว่ายังต้องคงต้องหลบนะครับ ผู้คนต่างๆ แน่นอนว่าคนที่ขี่จักรยานก็ไม่สามารถที่จะไปแบบโอ้ย อ่า เรียกว่า เอ่อ สั่นกระดิ่งนะครับ ให้คนหลีกทางเราอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ควรที่จะทำนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องให้ทางสำหรับคนเดินก่อนเป็นอันดับแรก ตอนนี้ออกมาจากบริเวณตรงนั้นได้แล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่บริเวณถนนหลักนะครับ ตรงนี้ขี่ออกมาด้านขวามือ ตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็ตรงเลียบทางรถไฟไปครับ ตรงนี้นะก็จะมีร้านลอสัน ตรงนี้หนุ่ยรอจอดรอให้รถผ่านไปก่อนนะครับ ก็จะมีรถใหญ่ๆผ่านมาบริเวณตรงนี้ อย่างรถเมล์นี่อย่างที่เห็นนะครับ นี่คือรถเมล์ที่โตเกียวเนาะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ด้านหน้านะครับ ที่เห็นรถสีดำตรงนั้นเนี่ยก็คือเป็นรถแท็กซี่นะครับ รถแท็กซี่ในโตเกียวในญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ถือว่าแพงนะครับ <laughs> ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องนั่งเพราะว่าแพงมากพอสมควร ใช้รถไฟหรือว่าใช้ขนส่งสาธารณะอื่นๆน่าจะประหยัดกว่านะครับ คราวนี้หนุ่ยก็ขี่เรียบทางจาก เอ่อ ทางรถไฟนะครับ ขี่จักรยานเรียบทางรถไฟมา หลังจากนั้นหนุ่ยก็จะออกเลี้ยวขวาต่อไปนะครับ ตรงบริเวณทางข้ามตรงนี้ หลังจากที่เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ขี่อีกไม่นานเนี่ยก็จะถึงบริเวณ Kuhonbutsu แล้วนะครับ แล้วก็เส้นทางตรงนี้เนี่ยก็จะไปทางวัดโจชิงจินะครับ ที่รู้สึกว่าหนุ่ยจะเคยรีวิวไปแล้วในช่วงก่อนในคลิปวิดีโอก่อนๆนะครับ นี่ Nui san in Tokyo ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะ ตรงบริเวณนั้นก็จะเป็นวัดของพุทธนะ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ สามารถที่จะเข้าไปกราบไหว้สักการะกันได้ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางนะครับที่ขี่ไป ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านอะไรต่างๆ และซึ่งก็ตอนนี้ก็เข้าใกล้บริเวณที่เป็นที่พักของ เอ่อ เป้าหมายปลายทางนะครับ ที่หนุ่ยอยากจะไปนะครับ ซึ่งตรงนี้หนุ่ยก็จะขี่จักรยานไปหารุ่นพี่นี่แหละ ไปหารุ่นพี่คนไทยนะครับ ที่ อ่า ที่เรียนอยู่ในโตเกียวเทคเหมือนกันนะครับ อืม ก็จะขี่มาในบริเวณตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็แอบจะงงๆเส้นทางนิดนึงนะครับ เหมือนจะหลงทาง แต่ว่าก็ยัง ยังนึกภาพ เอ่อ แผนที่ในหัวออกอยู่นะครับ ก็เลยขี่ไปเรื่อยๆก่อน สำหรับตอนนี้หนุ่ยก็ใกล้จุดหมายปลายทางเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็จะจบลงแต่เพียงประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านใดอยากให้หนุ่ยทำคลิปวิดีโออะไรเพิ่มเติม อยากให้หนุ่ยขี่จักรยานไปที่ไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหนุ่ยในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย